กี่ยวกับมะเร็งกับความงามนะครับ ตัวแรกเลยเรื่องของการย้อมผมนั่นเองนะครับเขาบอกใช้ยาย้อมผมเสี่ยงมะเร็งอ่ะจริงหรือเปล่าโอ้โหนี่คือเรียกว่าถ้าจริงนี่อันตรายมากเลยนะฮะอ่า คือต้องบอกว่าตอนนี้ปัจจุบันการย้อมผมนะครับถือว่าเป็นการเสริมความงามที่บางคนไม่คิดว่าเป็นการเสริมความงามนะเป็นเรื่องปกติไปแล้วนะอย่างในการสำรวจในสหรัฐนะครับ เขาบอกว่าถ้าคนอเมริกันอายุเกินสี่สิบปีเนี่ยผู้หญิง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ย้อมผมแล้วนะ ครึ่งหนึ่งนะครับผู้หญิงอเมริกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ย้อมผมแล้วอายุเกินสี่สิบส่วนผู้ชายเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่ว่าการที่เราเนี่ยย้อมผมแล้วถ้าเกิดมันมีความเสี่ยงอย่างเช่นที่เขาอ้างเนี่ยเรื่องมะเร็งเนี่ย
เออเออ
ก็ต้องไปตรวจสอบว่าจริงหรือเปล่าเพราะอันนี้มันมีข่าวนะที่สหรัฐอเมริกาเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เองนะครับมีการฟ้องร้องนะครับ
ครับ
บริษัทผลิตยาย้อมผมนะครับโดยชายคนนี้นะครับนักข่าว เอ็น บี ซี เขาไปตามรายงานคนเนี้ย เขาอยู่ดีไปตรวจนะปรากฏว่าหมอบอกว่าเป็นมะเร็งกระเพาะปัสสาวะนะครับเขาก็ตกใจอ่ะเป็นไปได้ยังไงหมอก็ซักประวัติก็ไม่มีนะในครอบครัวปรากฏว่าถามอาชีพทำอะไรเขาบอกเขาเป็นช่างผม ทำมานานหลายสิบปีหมอบอกโอ้นั่นแหละอันนั้นแหละคือปัจจัยนะครับเขาก็อ้าวมันเกี่ยวอะไรครับอ่าหมอบอกว่าเนี่ยการสัมผัสกับสารที่อยู่ในยาย้อมผมนานๆนะครับมันจะทำให้มีความเสี่ยงเป็นมะเร็งนั่นเองแต่ต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ยเขาเป็นช่างทำผม สำหรับคนทั่วไปเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่ามันไม่เสี่ยงนะครับอันนี้ต้องไปถามว่าตกลงเสี่ยงแค่ไหนมากน้อยแค่ไหนไปดูองค์กรของ ดับเบิลยู เอช โอ นะครับองค์การอนามัยโลกเขามี ข้อมูลขององค์การวิจัยมะเร็งนานาชาตินะครับอันนี้อ้างอิงงานวิจัยปี สองพันสิบ ในประเทศเยอรมนีนะครับเขาไปศึกษางานวิจัยเก่าๆ สี่สิบสอง ชิ้นเนี่ยเพราะว่า อาชีพเกี่ยวกับช่างทำผมช่างตัดผมเนี่ยมีความเสี่ยงเป็นมะเร็งกระเพาะปัสสาวะโดยเฉพาะถ้าทำงานเนี่ยเกินสิบปีขึ้นไปความเสี่ยงยิ่งชัดเจนเพราะว่าอยู่ในสภาพแวดล้อมที่สัมผัสกับสารที่อยู่ในยาย้อมผมเนี่ยเยอะนะฮะก็จะเรียกว่ามีความเสี่ยงนั่นเองแต่ถ้าเป็นในคนที่ย้อมผมทั่วไปย้อมประจำเนี่ยเดือนละครั้งสองครั้งเนี่ยไม่พบว่ามีความเสี่ยงนะครับอ่าอันนี้มันจะต่างกับบุหรี่นะฮะบุหรี่เนี่ย สูบมวนแรกความเสี่ยงก็เพิ่มละยิ่งสูบเยอะยิ่งเพิ่มแต่อันเนี้ยถ้ามองถึงความเสี่ยงมะเร็ง โดยเฉพาะมะเร็งกระเพาะปัสสาวะกับการย้อมผมเนี่ยปกติเราย้อมเองเนี่ยทาง ดับเบิลยู เอช โอ บอกไม่เสี่ยงนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นช่างทำผมเนี่ยเริ่มเห็นความเสี่ยงนะครับอันนี้คือเป็นอะไรที่ต้อง ต้องแยกนะฮะถ้าเป็นคนย้อมผมธรรมดาไม่เสี่ยงแต่ถ้าช่างทำผมเนี่ยเริ่มเห็นความเสี่ยงนะครับอีกหน่วยงานหนึ่ง เอ็น ที พี อันนี้เป็นโครงการพิษวิทยาแห่งสหรัฐอเมริกาอันนี้ก็เคย มีเรื่องดราม่ามาแล้วที่บอกว่าฟลูออไรด์ในน้ำดื่มทำให้เด็กมี ไอ คิว ต่ำเพิ่มเคลียร์นิดนึงก็คือเขาไปสำรวจในประเทศที่ฟลูออไรด์ในน้ำดื่มมันเยอะกว่าปกติจริงๆอ่าอันนี้ก็ทำให้ คนสงสัยไปแล้ว อันนี้เขาก็มาดูเหมือนกันว่าตกลงการย้อมผมเนี่ยเพิ่มความเสี่ยงมะเร็งไหมเขาก็บอกว่าไม่พบนะฮะหน่วยงานนี้บอกไม่พบนะว่าการย้อมผม โดยคนทั่วไปเนี่ยมันจะเพิ่มความเสี่ยงมะเร็งไม่มีนะครับสำหรับเรื่องนี้ก็เลยต้องบอกว่าคนทั่วไปไม่เสี่ยงนะฮะสบายใจได้แต่ช่างทำผม อันนี้เป็นความรู้ใหม่เลยนะยิ่งทำผมนานอยู่สัมผัสกับการย้อมผมวันหนึ่งหลายๆหัวเนี่ยถ้าทำนานๆมีความเสี่ยงนะครับ เรื่องความกังวลเกี่ยวกับยาย้อมผมกับความเสี่ยงเนี่ยมันก็มีอยู่นะเพราะว่ายาย้อมผมต้องบอกว่าชนิดของเขามีหลายแบบนะมีทั้งแบบชั่วคราวแบบใช้ครั้งหนึ่งสระสองครั้งก็หมดไปแล้วกับแบบกึ่งถาวรก็คือสักสิบครั้งสระก็ออกหมดแต่ไอ้ที่เราใช้ทุกวันเนี่ยนะมันเป็นแบบถาวรนั่นเองนะก็คือไม่มีวันหายไปเลยนะจนกว่ามันจะมีผมงอกขึ้นมาใหม่สารที่อยู่ในยาย้อมผมที่แบบถาวรเนี่ยมันมีสารประกอบทางเคมีหลายอย่างเช่นอะโรมาติกเอมินหรือไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์อันนี้เป็นสารที่อยู่ในยาย้อมผมเกือบทุกชนิดอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะแบบชนิดถาวรนะครับโดยเฉพาะถ้าเป็นสีที่เข้มนะครับ ยิ่งมีสารพวกนี้เยอะก็มีความเสี่ยงนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่เหมือนกันถ้าคนจะย้อมสีเข้มเนี่ย จะได้รับสารเคมีเหล่านี้เยอะขึ้นนั่นเองยิ่งเราทิ้งอยู่บนศีรษะนานเท่าไหร่ก็ยิ่งจะมีการสัมผัสสารเหล่านี้มากขึ้นนั่นเองนะครับแต่ก็ต้องบอกว่า ยาย้อมผมในปัจจุบันความอันตรายเรื่องของความเข้มข้นของสารเคมีที่มีความเสี่ยงเนี่ยมันน้อยลงนะครับเพราะว่า ความอันตรายจากสารเคมีที่อยู่ในยาย้อมผมเนี่ยเขาไปพบครั้งแรกในทศวรรษที่เจ็ดสิบนะครับงานวิจัยพบว่ามันมีสารอะโรมาติกเอมีนบางชนิดเนี่ยทำให้เกิดมะเร็งในสัตว์ทดลองนี้เจอตั้งแต่ยุคเจ็ดสิบแล้วนะ หลังจากนั้นทางสหรัฐอเมริกาเขาก็เลยให้มีการยุติการใช้สารอันตรายเหล่านั้นในยาย้อมผมแต่ทศวรรษที่แปดสิบเป็นต้นมานะครับทำให้ทุกวันนี้ความอันตรายเกี่ยวกับยาย้อมผมก็น้อยลงกว่าในอดีตนั่นเองนะครับแต่ก็มีเรื่องที่ทำให้คนอาจจะกังวลเพราะว่า มันหมดไปจริงๆหรือเปล่านะเพราะว่าเมื่อปี สองพันสาม นะศูนย์วิจัยพิษวิทยาระดับชาติหรือ เอ็น ซี ที อาร์ นะครับหน่วยงานของ เอฟ ดี เอ หรือองค์การอาหารและยาของสหรัฐ ไปเอายาย้อมผมที่อยู่ในท้องตลาด สิบเอ็ด ยี่ห้อนะครับมาตรวจสอบปรากฏว่า แปดจากสิบเอ็ด เจอสารตัวนี้ครับ โฟร์อะมิโนไบฟีนอล หรือ โฟร์ เอ บี พี นะครับ เขาบอกว่าเจอในยาย้อมผมสีดำสีแดงสีบรอนซ์นะยกเว้นสีน้ำตาลไม่เจอนะครับมันเป็นอะไรนะครับ โฟร์ เอ บี พี เนี่ยจัดเป็นสารก่อมะเร็งในมนุษย์นะฮะทำให้ป่วยเป็นมะเร็งกระเพาะปัสสาวะและก็มะเร็งตับอย่างที่ชายคนนั้นป่วยพอดีเลยนะครับถูกห้ามใช้ในผลิตภัณฑ์ที่จำหน่ายในสหรัฐตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ แล้วนะแต่ว่าเนี่ยไปเจอเมื่อปี สองพันสาม นะครับ แต่ก็ต้องย้ำนะว่าเจอสิ่งเนี้ย โฟร์ เอ บี พี เนี่ยในยาย้อมผมมันจะก่อให้มนุษย์เป็นมะเร็งหรือเปล่าเนี่ยเขายังไม่ชัดเจนแต่มันแค่เจอนั่นเองครับ สองพันสาม คนก็คิดว่าเอ๊ะมันนานแล้วแหละนะแต่ว่า เมื่อรายงานปี สองพันยี่สิบห้า ของ เอ็น บี ซี ที่ทำเรื่องชายที่ไปฟ้องร้องการเกิดมะเร็งจากยาย้อมผมนะเขาก็ไปถามนักวิจัยแล้วก็แพทย์หลายคนบอกว่า โฟร์ เอ บี พี เนี่ย ในสูตรปัจจุบันยาย้อมผมยังมีเจอนะครับอ่ายังมีเจออยู่นะฮะ ซึ่งทางผู้เชี่ยวชาญอย่างอนาน่ายานอนนะครับเป็นรองศาสตราจารย์ภาควิชาระบาดวิทยามหาวิทยาลัยโคลัมเบียนะครับ เขาก็ออกมาพูดเลยว่า โฟร์ เอ บี พี เนี่ยไม่ควรอยู่ในผลิตภัณฑ์ที่เข้าถึงมือประชาชนได้แบบนี้และไม่ควรนะครับแต่ถ้าเราจะไปเอายาย้อมผมมาดูแล้วไปดูว่ามันเขียนไว้ไหมว่าของเรามีหรือไม่มีเนี่ย ไม่มีนะครับไม่มีทางดูได้เลยเพราะว่าไอสารตัวเนี้ยนะครับมันจะไม่เกิดขึ้นก่อนที่เขาจะขออนุญาตเนี่ยมันไม่มีมันจะเกิดขึ้นระหว่างกระบวนการผลิตหรือตอนที่เราเอายาย้อมผมมาผสมกับสารไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์เนี่ยมันจะเกิดขึ้นที่หลังนั่นเองนะครับดังนั้นเขาจะไม่เขียนไว้อยู่แล้วนะ ซึ่งต้องบอกว่า พอมันเป็นเครื่องสำอางพวกนี้มันจะไม่เหมือนยานะบทบาทของ เอฟ ดี เอ เนี่ย จะควบคุมไม่ได้เท่ากับยานั่นเองนะครับ ทาง เอ็น บี ซี เขาไปสัมภาษณ์ตัวแทนของ เอฟ ดี เอ เขาบอกเลยภายใต้กฎหมายนะครับบริษัทผลิตเครื่องสำอางไม่จำเป็นต้องรายงานส่วนประกอบให้กับทาง เอฟ ดี เอ ให้การรับรองนั่นเองนะ เอฟ ดี เอ มีอำนาจอะไรบ้างถ้าเป็นเครื่องสำอางนะครับเขาก็มีหน้าที่ในการออกแบบกฎระเบียบเรื่องความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์ในเครื่องสำอางโดยเฉพาะยาย้อมผมนะครับแต่ไม่มีอำนาจในการอนุมัติส่วนประกอบทุกชนิดที่อยู่ในยาย้อมผมเป็นความรับผิดชอบทั้งหมดเนี่ยโดยผู้ผลิตนะอย่างตอนที่มีการฟ้องร้องแป้งเด็กที่ว่ามีสารก่อมะเร็งที่แพ้ไปนะฮะอ่าซึ่งทีมทนายชุดนั้นเนี่ยก็เป็นทนายที่ช่วย ช่างทำผมคนนี้ด้วยนะครับทีมเดียวกันเลยนะฮะอ่าสำเร็จจากเรื่องมะเร็งในแป้งเด็กแล้วคราวนี้จะมาฟ้องร้องเรื่องมะเร็งในยาย้อมผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่ง เอฟ ดี เอ เนี่ยมีหน้าที่ดำเนินคดีนะครับในกรณีที่ผู้ผลิตเนี่ยทำผิดกฎหมายเช่น จำหน่ายสินค้าที่ไม่ตรงกับฉลากทำได้แค่นี้แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องของมีการเรียกคืนเนี่ยนะฮะ เอฟ ดี เอ ทำได้แค่ส่งจดหมายเตือนนะครับแต่ไม่มีอำนาจในการสั่งให้เขาเก็บสินค้าคืน ถ้าจะทำก็คือต้องให้ได้รับการอนุมัติจากศาลก่อนก็คือต้องบอกว่าถ้าเป็นเรื่องของยาเนี่ย เอฟ ดี เอ ค่อนข้างมีอำนาจเยอะนะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องของเครื่องสำอางอะไรพวกเนี้ย อำนาจเขาค่อนข้างจำกัดอย่างที่บอกก็คือไม่จำเป็นต้องรายงานสารทุกตัวในผลิตภัณฑ์ด้วยซ้ำไปนะครับก็มีรายงานว่าตกลงเสี่ยงมะเร็งอะไรอีกนอกจากมะเร็งกระเพาะปัสสาวะรายงานวิจัยอีกตัวนะครับก็บอกว่าถ้าเกิดย้อมนานๆเนี่ยอันนี้กับคนที่ใช้ทั่วไปเลยนะโดยเฉพาะถ้าใช้แบบยาย้อมผมแบบถาวรที่เราใช้ทุกวันเนี่ย เขาพบความเสี่ยงมะเร็งเต้านมนะครับแต่เนี่ยเป็นเรื่องของความสัมพันธ์นะคือยังไม่ได้บอกว่า มันจริงหรือเปล่าแต่ไปพบว่าเนี่ยคนที่ใช้เยอะๆเนี่ยมันเสี่ยงมากขึ้นนะอันนี้เป็นงานวิจัยปี สองพันยี่สิบ นะครับของสถาบันสุขภาพแห่งชาติสหรัฐ ไปดูความสัมพันธ์ระหว่างยาย้อมผมกับมะเร็งนะครับในผู้หญิง สี่หมื่นเจ็ดพัน คนนะครับ เขาบอกว่าถ้าใช้แบบยาย้อมผมถาวรที่เราใช้ทั่วไปเนี่ยเพิ่มความเสี่ยงมะเร็งเต้านมนะ โดยพบว่ากลุ่มที่เสี่ยงที่สุดนะครับเป็นผู้หญิงแอฟริกันอเมริกันนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นการยืนยันอย่างหนึ่งว่าถ้าเกิดยาย้อมผมสีเข้มเนี่ยมันมีความเสี่ยงอันนี้เขาอนุมานเอานะเป็นการดูเรื่องของปรากฏการณ์ก็คือว่า คนจะย้อมผมก็ต้องย้อมผมสีเดิมของตัวเองนะครับปรากฏการณ์นี้เป็นเจอในผู้หญิงแอฟริกันอเมริกันซึ่งมีผมสีดำนะก็เลยคิดว่าถ้าเกิด ใช้ยาย้อมผมสีเข้มสารเคมีมันเยอะมันก็เสี่ยงมากขึ้นนั่นเองแต่อย่างที่บอกครับอันนี้เป็นงานวิจัยแบบสังเกตการณ์เท่านั้นเองนะยังไม่มีการบอกได้ว่าตกลงและปัจจัยที่ทำให้ผู้หญิงเหล่านี้เป็นมะเร็งเต้านมมากขึ้นเป็นเพราะยาย้อมผมหรือเปล่านะเขาดูแค่ว่ามันเป็นเยอะขึ้นแต่อาจจะมีตัวแปรกวนอย่างอื่นหรือเปล่าเนี่ยต้องไปดูอีกทีนะครับเช่นเดียวกับงานวิจัยตัวนี้นะครับอันนี้ไปดูอีกอันหนึ่งคือมะเร็งผิวหนังเป็นงานวิจัยของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับกลุ่มตัวอย่างเยอะมากนะ หนึ่งแสน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อย ราย ระยะเวลาการรวบรวมข้อมูลนานมากครับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ถึง สองพันสิบสอง สามสิบหก ปีนะครับ กลุ่มตัวอย่างเนี่ยเป็นนางพยาบาลนะครับ อ่าแล้วไปดูว่าตกลงมันมีผลกับมะเร็งไหมอันแรกเขาดูเรื่องการเสียชีวิตก่อนเพราะว่าการใช้ยาย้อมผมเป็นประจำไม่เพิ่มความเสี่ยงในการเสียชีวิตจากมะเร็งเนี่ยถ้าเรื่องของการเสียชีวิตไม่ต่างกันกับคนใช้หรือไม่ใช้แต่ถ้าไปดูเรื่องของการป่วยเนี่ย เขาพบว่าถ้าใช้เป็นประจำมีความเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งผิวหนังชนิดหนึ่งคือมะเร็งผิวหนัง basal cell carcinoma นะครับ ซึ่งต้องบอกเป็นมะเร็งผิวหนังที่พบในคนไทยเยอะที่สุดด้วยนะครับโดยเฉพาะคนที่อายุหกสิบปีขึ้นไปนะแต่ปัจจุบันเนี่ยก็เริ่มเห็นคนที่อายุน้อยกว่าหกสิบปีเริ่มเป็นแล้วนั่นเองนะครับมีอะไรอีกนะครับมีมะเร็งเกี่ยวกับมะเร็งเต้านมมะเร็งรังไข่นะครับ อ่า ก็มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ต้องบอกว่าอันนี้ก็เป็นงานวิจัยแบบหนึ่งก็คือแบบการสังเกตการณ์นะยังไม่รู้ว่าตกลงมันเป็นสาเหตุจริงหรือเปล่าแล้วก็ค่อนข้างมีข้อจำกัดหลายอย่างเหมือนกันในงานวิจัยตัวนี้เขาไปศึกษาเฉพาะนางพยาบาลนะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็นคนผิวขาวด้วยนะก็ไม่รู้ว่ากับคนเชื้อชาติอื่นจะเป็นไหมแล้วเวลาที่เขาสำรวจข้อมูลเนี่ยสามสิบหกปีมันก็ดูนานดีแต่ว่าต้องบอกว่าตอนนั้นเนี่ยปีหนึ่งเก้าเจ็ดหกเนี่ย สูตรที่ใช้ไม่ได้ปลอดภัยเหมือนในปัจจุบันนะก็ยังตอบไม่ได้ว่าผลที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเป็นเพราะยาย้อมผมยุคเก่า มันอันตรายมากกว่าในยุคปัจจุบันหรือเปล่า ส่วนอีกหน่วยงานหนึ่งที่สนใจเรื่องนี้ก็คือสมาคมโรคมะเร็งแห่งสหรัฐอเมริกานะครับอันนี้เข้ามาแยกเลยนะว่ามันมีมะเร็งที่เสี่ยงอะไรกับยาย้อมผมบ้างนะครับตัวแรกคือมะเร็งกระเพาะปัสสาวะที่มีการฟ้องร้องเนี่ยนะ เขาก็ บอกงานวิจัยหลายตัวยืนยันนะว่า คนที่เป็นช่างผมช่างตัดผมที่โหวันๆเนี่ยย้อมผมให้ลูกค้าหลายๆหัวเนี่ย เพิ่มความเสี่ยง ไม่มากแต่หลักฐานมันค่อนข้างชัดเจนมัน consistent นะก็คือเจอกันเหมือนกันหมดว่ามีความเสี่ยงมากขึ้นแต่ก็ไม่เยอะนะ ส่วนคนที่ใช้ปกตินะเดือนละครั้ง เดือนละสองครั้งอะไรเนี่ยไม่มีความเสี่ยงนะครับยืนยันอีกครั้งหนึ่งถ้าคนทั่วไปใช้ไม่เสี่ยงนะแต่ถ้าเป็นคนที่ใช้บ่อยๆเป็นเรื่องของอาชีพเนี่ยเขาเห็นความเสี่ยงนะครับ อีกอันนึงมะเร็งเกี่ยวกับโรคเลือดทั้งมะเร็งเม็ดเลือดขาวมะเร็งต่อน้ำเหลืองเขาบอกว่าข้อมูลยังไม่ใช่ชัดเจนนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ถ้าจะเจอเนี่ยก็เจอคนที่ใช้ ยาย้อมผมสีเข้มแล้วก็ใช้รุ่นเก่าก็คือรุ่นสมัยก่อนทศวรรษที่แปดสิบเนี่ยจะมีนะแต่หลังๆไม่ค่อยเห็นนะ อีกอันนึงมะเร็งเต้านมนี่ก็ไม่แน่ชัดนะครับ ก็คือมะเร็งอื่นๆเนี่ย บอกว่าไม่ค่อยชัดแต่ว่าที่เห็นชัดก็คือมะเร็งกระเพาะปัสสาวะซึ่งส่วนใหญ่จะเจอก็คือคนที่ทำงาน สัมผัสกับยาย้อมผมบ่อยๆนั่นเองนะครับ ความเห็นของทางสมาคมโรคมะเร็งของสหรัฐนี่เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย เรื่องมะเร็งกับยาย้อมผมมันไม่ค่อยชัดนะโดยเฉพาะปัจจัยในชีวิตเราเนี่ยมันมีอย่างอื่นอีกเยอะนะครับที่ทำให้เราเสี่ยงเป็นมะเร็งนะครับการสูบบุหรี่มลภาวะอะไรพวกเนี้ยอันเนี้ยอาจจะเป็นตัวแปรกวนก็ได้นะครับแล้วก็เลยให้คำแนะนำนะเรื่องการเลือกใช้ครีมย้อมผมอย่างไรนะอะไรที่เราต้องกังวลบ้างนะบางคนเนี่ยซื้อมาเนี่ยเขาเขียนไว้แล้วนะแต่บางคนอาจจะไม่ทำก็คือให้ ทดสอบความแพ้ก่อนนะครับทากับผิวดูก่อนอันนี้เขาสำคัญเลยนะครับมันบางคนเนี่ยอาจจะแพ้รุนแรงได้เนี่ยเขาบอกให้ระวัง บางครั้งการใช้ยาย้อมผมอาจจะทำผมร่วงได้อ่าผมอาจจะดกดำแต่ว่าผมบางไปนะก็ต้องดูเหมือนกันนะว่า เราใช้ไปมีผลแบบนี้ไหมสำหรับบางคนอาจจะมีนะครับ แล้วเรื่องของสตรีมีครรภ์นี่เขาก็บอกว่าควรจะเลี่ยงนะครับการย้อมผมโดยเฉพาะ ช่วงสามเดือนแรกไตรมาสแรกเนี่ยเป็นช่วงที่มีความสำคัญตัวอ่อนกำลังพัฒนาเนี่ยช่วงนี้ถ้าเลี่ยงได้ให้เลี่ยงเพราะว่าคือเขาไม่ได้มีข้อมูลว่ามันอันตรายนะครับแต่ว่ามันยังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนเรื่องความปลอดภัยนะถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงดีกว่านะอีกหน่วยงานหนึ่งนะของ เอฟ ดี เอ นี่ก็มาเยอะเลยเดี๋ยวเอาลองทักบางตัวที่ น่าสนใจนะครับ อันนึงเลยที่หลายคนเมื่อกี้บอกว่าให้ทดลองก่อน ของ เอฟ ดี เอ นี่เข้มมากนะฮะบอกทุกครั้งควรทดลองทุกครั้งเพราะว่าครั้งแรกไม่เป็น ก็มีเจอเหมือนกันว่าใช้ไปแล้วคิดว่าไม่แพ้ใช้ไปสักสิบครั้งมีแพ้ก็มีนะครับนี่คือแบบเข้มเลยนะอ่ะสวมถุงมือทุกครั้งอันนี้คือที่เขาให้มาส่วนใหญ่ในแพ็กเกจจะมีถุงมือนะเขาไม่ใช่แค่กลัวมือดำนะครับ คือมันลดการสัมผัสสารเคมีโดยไม่จำเป็นนั่นเองนะครับส่วนเวลาบางคนเนี่ยย้อมผมทิ้งไว้เป็นวันเลยนะกลัวว่ามันจะไม่ติดอันนี้ไม่จำเป็นเลยนะฮะ เขาบอกให้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะทิ้งไว้นานเนี่ยไม่ได้นะครับมันจะอันตรายนะ ส่วนอันนึงนะหลายคนเดี๋ยวนี้ย้อมผมสีบลอนด์นะตามอย่างโรเซ่วงแบล็คพิงค์นะ แต่เนี่ยของ เอฟ ดี เอ เขาบอกห้ามใช้ยาย้อมผมไปย้อมขนตาหรือคิ้วนะครับอ่าถ้าย้อมแบบผมบลอนด์เนี่ยคิ้วต้องสีอ่อนไปด้วยนะแต่ไม่รู้อันเนี้ยจริงๆไอดอลเขาใช้อะไรทานะครับอ่าแต่เนี่ยถ้าเกิดใช้ยาย้อมผมเนี่ย เอฟ ดี เอ บอกห้ามนะครับมันอันตรายนะครับอาจจะทำให้ดวงตาได้รับความบาดเจ็บหรือขั้นตาบอดได้เช่นเดียวกันนะครับอ่ามีอะไรอีกอ่ะสุดท้ายก็บอกถ้าใครไปกัดสีผมยืดผมหรือดัดผมเนี่ย ให้รอ สิบสี่ วันก่อนจะใช้ยาย้อมผมนะอันนี้ก็เป็นคำเตือนของทาง เอฟ ดี เอ นะครับ ส่วน เอฟ ดี เอ ไทยนะครับ อย.ก็เคยมีการอธิบายชี้แจงกันว่ายาย้อมผมมีความปลอดภัยแต่อันนี้ เป็นข่าวลือเรื่องเกี่ยวกับการส่งผลเสียต่อตับและไตนะไม่ใช่เรื่องของมะเร็งนะแต่ก็เป็นการยืนยันเหมือนกันว่า ยาย้อมผมที่ได้รับการอนุมัติจากออยในเมืองไทยเนี่ยถ้าใช้ปกตินะครับไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะ แล้วถามว่ามีทางเลือกอื่นไหมนะครับทาง สมาคมโรคมะเร็งของสหรัฐอเมริกาก็บอกถ้าเกิดยังมีความกังวลอยู่นะครับเรื่องของมะเร็งเนี่ยก็มีทางเลือกคือใช้ยาย้อมผมชนิดสมุนไพรดูไหมนะแต่อันนี้ต้องบอกว่าเป็นการลดความกังวลนะครับนะถ้าเรื่องของหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เนี่ย สรุปเลยก็คือถ้าเราใช้ปกตินะเดือนละครั้งสองครั้งไม่มีความเสี่ยงเป็นมะเร็งแต่ที่เขาเจอตอนนี้ก็คือ ความเสี่ยงเป็นมะเร็งกระเพาะปัสสาวะสำหรับช่างทำผมและช่างตัดผมที่อยู่ในภาวะที่ต้อง สัมผัสกับยาย้อมผมตลอดเวลานั่นเองอันนี้เขาพบนะโดยเฉพาะคนที่ทำงานนานๆเกินสิบปีเนี่ยยิ่งชัดนะครับอันนี้ต้องรอสอบสวนอีกครั้งหนึ่งว่ามันมีความชัดเจนแค่ไหนนะอาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนนโยบายเช่น ช่างทำผมนะครับถ้าจะย้อมผมเนี่ยต้องใส่หน้ากากนะครับ ต้องสวมถุงมือ เครื่องระบายอากาศต้องดีกว่านี้หรือเปล่านะจะทำให้ ลดความเสี่ยงเหล่านี้ได้นั่นเองสำหรับเรื่องนี้ก็สรุปเลยนะครับยาย้อมผมถ้าเราใช้ปกตินะไม่เป็นอันตรายเขาแค่เจอความเสี่ยงขึ้นเล็กน้อยสำหรับช่างทำผมและช่างตัดผมที่สัมผัสกับยาย้อมผมเป็นประจำนั่นเองนะครับถ้าคนกังวลอ่าก็มีทางเลือกยาย้อมผมสมุนไพรนั่นเองนะครับ